สวัสดีครับ ในวันนี้นะฮะก็ จะมา สอนเขียนเกมนะครับ เป็นเกมจับคู่นะครับ อุปกรณ์นะฮะ Object ที่ใช้นะฮะก็มี Progress Bar นะครับ ก็มี Picture Box นะครับ ผมใช้ทั้งหมด สิบ รูปนะครับ สิบ อันนะครับ Timer นะครับ Timer นะครับเซตไว้ หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็ Label นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูเกมก่อนนะครับ ลักษณะเกมก็เป็นแบบนี้นะครับ คลิกรูปที่เหมือนกันแล้วก็ให้รูปนั้นหายไป นะครับ โอเค เขียนยังไงนะฮะ ไม่ยากเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมเขียนเป็นฟังก์ชันนะครับ มันอาจจะดู ซับซ้อนนิดหนึ่ง ตัวแปรที่ผมใช้นะครับ ก็จะมีตัวแปรคลิกนะครับ ตัวแปรคลิกเพื่อเอาไว้นับนะครับ นับจำนวนครั้งที่กดลงไปนะครับ แล้วก็ใช้นะฮะ A ถึง E ตัวนี้นะฮะ ใช้แทนรูปแต่ละรูปนะฮะ เช่นถ้าคลิกรูปที่หนึ่งก็ให้ เอ หนึ่ง เนี่ย เป็น true นะครับ คลิกคลิกรูปที่สอง เอ สอง เป็น true นะครับ ประมาณนั้น นะครับ แล้วก็ อันนี้นะฮะ เอาไว้ เก็บตัวค่า <coughs> ตัวแปรที่เอาไว้จบเกมนะครับ จบเกม ตัวนี้นะฮะ time end game นะครับ time เป็นเอาไว้ อ่าเป็นตัวเวลานะครับ ที่เป็น progress bar ครับ ที่เพิ่มขึ้นไปนะครับ เขา picture เดี๋ยวดูก่อนไม่แน่ใจ เขา picture เอามาทำอะไร อ๋อเขา picture คือจำนวนเอาไว้นับครับว่าคู่ว่าเรากดไปเนี่ย หายไปแล้วเนี่ยกี่คู่นะครับ หายไปแล้วกี่คู่นะฮะ เขาคลิกนะฮะเขาคลิกตัวนี้เอาไว้นับว่า กดหนึ่ง สอง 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 อย่างนี้นะฮะ โอเค อันนี้ผมเขียนเป็นฟังก์ชันนะครับ จะได้เขียนชุดนี้ชุดเดียวนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะต้องเขียนอย่างนี้ ทุกครั้ง ในแต่ละรูปนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับ ก็จะเอาไว้เป็นตัวแทนตัวแปรนะฮะ เอาไว้แทนตัวแปร เอ หนึ่ง นะครับ เอ หนึ่ง อันนี้นะครับ เอ หนึ่ง เอ สอง นะครับ อันนี้ แปรตัวแปรแทนรูปที่เราคลิกลงไปนะครับ เช่นคลิก แล้วรูปมันจะใหญ่ขึ้นเห็นไหมครับ อ่ะ ตัวนี้แหละครับ ตัวนี้นะครับ pick size นะครับ อันนี้นะครับ เอาไว้ ให้รูปที่หนึ่งหายไปนะครับ อันนี้รูปที่สองหายไป นะครับ โค้ด ในส่วนนี้นะครับ ก็จะมี เอ หนึ่ง เอ สอง รูปที่ใหญ่ขึ้นนะครับ รูปที่หนึ่งหาย รูปที่สองหายนะครับ ถ้าใครที่แบบยังไม่เคยเขียนเป็นฟังก์ชันนะครับก็อาจจะงงๆนิดนึงนะครับ อันนี้ผมก็เอาเป็นฟังก์ชันแล้วก็แทนค่ามาลงไปครับ เป็นนี่ครับ ในแต่ละรูปเนี่ย เราเขียนจริงๆเนี่ยก็แค่นี้ครับ เอามาใส่แค่นี้ครับ ฟังก์ชันชื่อฟังก์ชันนะครับแล้วก็ เอ หนึ่ง นะครับให้เป็น true เอ หนึ่ง เอ สอง picture box หนึ่ง ก็คือ picture box หนึ่งเนี่ยให้มันใหญ่ขึ้นนะครับอันนี้คือ picture box หนึ่ง ให้หายไปนะครับอันแล้วก็ picture box สิบ ให้หายไป นะครับ <coughs> โอเค นะครับในส่วนต่อมานะฮะ อ่ะ แซด หนึ่ง แซด หนึ่ง ตัวนี้ก็เหมือน เอ หนึ่ง นั่นเองครับ แซด สอง ก็คือ เอ สอง นะครับ อ่ะอันนี้ก็คือรูปที่หนึ่งหายกับรูปที่สองหายนะครับ โดยมันจะส่งค่าพารามิเตอร์นะครับมาอย่างเช่นผมคลิกรูปที่สิบ หนึ่งกับสิบนะครับตรงนี้ก็จะเป็นหนึ่งกับสิบ ตรงนี้ก็จะเป็นหนึ่งกับสิบเช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นรูปที่หนึ่งกับรูปที่สิบก็จะหายไปนะครับ เมื่อหายไปหนึ่งครั้งเนี่ยให้มัน นับ หนึ่งครั้งที่มันหายนะครับเรามีทั้งหมด อ่ะ สิบรูปนะครับมีห้าคู่ นะครับมีสิบรูปมีห้าคู่เพราะฉะนั้นนะครับผมก็เลยตั้งว่า ถ้าไอตัวเนี้ยเท่ากับห้า ถ้าตัวเนี้ยเท่ากับห้าเมื่อไหร่นะครับให้เวลาเนี่ยหยุดนะครับแล้วก็มีเมสเสจขึ้นมาว่า winner นะครับ ต่อมานะครับ ในส่วนของ คลิกนะครับเมื่อคลิกหนึ่งครั้งนะครับไม่ใช่คลิกคลิกหนึ่งครั้งสองครั้งพอคลิกสองครั้งปุ๊บเนี่ย พอเราคลิกสองครั้งเนี่ย ให้คลิกเนี่ยมันกลับมาเป็นศูนย์เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ให้ตัวแปรทั้งหมดนะครับที่เราสร้างไว้ข้างบนเนี่ยครับ เป็น false ให้หมดนะครับ เพื่ออะไรนะครับเพื่อมันจะได้ คืนค่ากลับไปครับอย่างเช่นเราคลิกครั้งแรกเนี่ย เอ หนึ่ง เนี่ยมันกลายอ่ะ เอ หนึ่ง เนี่ยมันกลายเป็น true แล้วนะครับคลิก เอ หนึ่ง เนี่ยมันกลายเป็น true แล้วใช่ไหมครับพอคลิกครั้งที่สองเนี่ย เอ หนึ่ง ถ้าเราไม่ทำตัวนี้นะครับ เอ หนึ่ง มันก็ยังเป็น true อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องแปลงค่าให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิม นะครับเช่นนะครับ คลิกรูปที่หนึ่งเนี่ยมันเป็น true ใช่ไหมครับพอคลิกรูปที่สองปุ๊บเนี่ยให้มันกลับมาเป็น false เหมือนเดิม นะครับเพื่อที่ถ้าถ้ามันเป็น true และ true ให้มันหายไป นะครับก็ประมาณนี้ นะครับ อันนี้นะครับเป็นโค้ดที่เอาไว้เพิ่มขนาดลดขนาดนะครับ รูปผมเนี่ยรูปผมผมใช้อยู่ที่ ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ถึงหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสองถึงหนึ่งร้อยสิบเจ็ด เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อให้มันคืนค่ามันก็เลยกลับมาที่หนึ่งร้อยยี่สิบสอง หนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับเวลาเราคลิกเนี่ยให้ผมให้มันบวกไปห้าก็คือเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด กับ หนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับ โอเค ในส่วนนี้เป็นฟังก์ชันหลักๆเลยนะครับ ในโค้ดนี้ อ่ะ ตรงนี้ก็อย่างที่อธิบายไปนะครับ เอ หนึ่ง เอ สอง picture box ที่ จะให้มันใหญ่นะครับ picture box ที่จะให้มันหาย แล้วก็ picture box ที่จะให้มันหายนะครับ เป็นอันนี้ก็เป็น picture box อันอันที่หนึ่ง อันนี้ก็เป็นอันที่สองนะครับ ทุกโค้ดก็จะเหมือนกันนะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ เขียนเข้ามาที่ timer นะครับ ใน timer นะครับ ผมก็ตั้ง ไว้ว่าให้ timer เนี่ย ถ้านะครับ ถ้า timer เนี่ยเท่ากับหนึ่งร้อยนะครับ ให้เวลาหยุดนะครับ แล้วบอกว่าจบเกมแล้วนะครับ โดยที่ timer เนี่ยมันจะวิ่งไปนะครับ บวกทีละหนึ่งเข้าไปนะครับ ผมตั้งให้ timer เนี่ย อ่า ให้ progress bar เนี่ยมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยนะครับ maximum นะครับ เพื่อให้เท่ากับหนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็ ให้ time end game เนี่ยก็คือตัวเวลาเนี่ยครับ ใส่เข้าไปใน progress bar ทีละหนึ่งทีละหนึ่งทีละหนึ่งนะครับ แต่เวลาเรากดผิดเนี่ย ผมให้มันบวกไปห้านะครับ เดี๋ยวนะครับ อืม อยู่ไหนวะ อ่ะ นี่ครับ ถ้าเวลาเรากดผิดเนี่ย ผมจะให้มันบวกไปห้านะครับ เพราะฉะนั้นถ้ากดผิดเยอะๆเนี่ย เวลามันก็จะเร็วขึ้น ไปนะครับ ก็หลักๆก็มีแค่นี้แหละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ลองลองลองศึกษาดูก่อนนะครับ ลองศึกษาดู ตรงนี้อาจจะงงๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมเขียนเป็นฟังก์ชัน ถ้าเราไม่เขียนเป็นฟังก์ชันเนี่ย คือตรงนี้ทั้งหมดเนี่ย เราต้องเขียนทั้งหมดสิบลูก มันจะเสียเวลานะครับ เราก็แค่มาใส่แค่นี้เอง จากจากชุดนี้ครับ ทั้งชุด ทั้งชุดเนี่ย ตั้งแต่เขาเนี่ยถึงเนี่ย เหลือเนี่ยครับ สองบรรทัดนี้ นะครับโอเคก็ลองศึกษากันดูแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ ขอให้สนุกกับการเขียนโปรแกรมครับ